สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยลงพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสวรรคโลกรับการตรวจราชการกรณีปกติ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 15 มีนาคม 2566 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยนำโดย ดร.นายแพทย์ปองพล วรปาณิ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้นายนฤดล อ่วมสุข ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 2 ได้มาเป็นประธานจัดการประชุม โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยได้มอบหมายให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านยาวเป็นตัวแทนต้อนรับคณะตรวจราชการกรณีปกติ ระดับกระทรวงสาธารณสุขรอบที่ 1 ประจำเขตสุขภาพที่ 2 โดยมีนายชัยวัฒน์ ประดับเพชร ปลัดอาวุโสอำเภอสวรรคโลก นายแพทย์สุทนต์ ทั่งศิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรคโลก และนายรัชกร คำถาเครือ สาธารณสุขอำเภอสวรรคโลก พร้อมด้วยคณะกรรมการพชอ.อำเภอสวรรคโลก คณะกรรมการพชต.ตำบลอำเภอสวรรคโลกให้การต้อนรับด้วย ตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยมีกำหนดการรับการตรวจราชการกรณีปกติรอบปี 1 ที่งบประมาณ 2566 ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 มีนาคม 2566 โดยคณะตรวจราชการและนิเทศงานประเด็นระบบสุขภาพปฐมภูมิมีแผนการเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์พื้นที่ผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานมุ่งเน้นการเยี่ยมการเสริมพลังให้ข้อเสนอแนะและวางแผนในการแก้ปัญหาร่วมกับพื้นที่ ในการนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยได้ลงพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านยาวโดยใช้ห้องประชุมทั้งนี้ได้มีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานระบบสุขภาพปฐมภูมิ CUP อำเภอสวรรคโลกการขับเคลื่อนพอช.สวรรคโลกพชต.ย่านยาวเครือข่ายหน่วยปฐมภูมิโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านยาวและนโยบาย3หมอโดยมีการนำเสนอผลงานด้วย ข่าว News24 สถานีประชาชน กิตติพรดวงจันทร์ผู้สื่อข่าวจังหวัดสุโขทัยเกษรเต็งชูรายงาน